วันนี้เราต้องมองโคกหนองนาคือเครื่องจักรทำเงิน เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองโคกหนองนาเป็นเครื่องจักรทำเงิน การที่มันจะสามารถทำเงินได้ มันก็ต้องมองไปสู่ของการทำธุรกิจหรือการทำ business เมื่อเรามองโคกหนองนาเป็น business เราก็จะต้องมีขบวนการต่างๆที่เข้ามาอยู่ในกระบวนการที่จะทำให้เกิดการสร้างรายได้ มันก็จะมีทั้งขบวนการผลิต ขบวนการขาย marketing นะครับ หรือจะเป็นขบวนการ service หรือการให้บริการ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าขบวนการที่จะได้มาซึ่งเงินเนี่ยมันจะต้องมีหลายภาคส่วนมาเป็นองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องกลับมามองตัวเราว่า เราในฐานะของคนที่เป็นคนดูแลบริหารจัดการโคกหนองนาเนี่ยเราจะทำอย่างไรที่จะให้ผลผลิตของเรามีคุณภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่พวกเราจะต้องตั้งโจทย์ก็คือสินค้าที่ออกมาจากโคกหนองนาเราต้องมีคุณภาพ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มีท่านผู้ชมอยากที่จะให้ผมช่วยอธิบายให้ฟังนะครับมีคำถามมาว่า ในการที่จะทำโคกหนองนาให้ประสบความสำเร็จ มีความยั่งยืน ทั้งเรื่องของ ผลผลิต ทั้งเรื่องของการจัดจำหน่าย และการที่จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ควรที่จะทำโคกหนองนา ในรูปแบบไหนหรือพัฒนาตัวเองอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคน ที่เป็นเจ้าของโคกหนองนา ที่ประสบความสำเร็จก็มีมากและที่ยังไม่ประสบความสำเร็จก็มีเยอะ และหลายๆคน ที่กำลังอยากจะทำโคกหนองนาอาจจะมีการตั้งคำถามว่า ถ้าวันนี้ทำโคกหนองนาไปแล้วจะไปขายใคร ทำโคกหนองนาแล้วจะสร้างรายได้ได้อย่างไร มันจะมีความยั่งยืนแบบไหนนอกจากปลูกเองกินเองเลี้ยงเองกินเองแบบนี้ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนมีคำถาม ผมอยากที่จะเอาความรู้ของผมมาประยุกต์ใช้กับเรื่องของการทำโคกหนองนานะครับมาอธิบายท่านผู้ชมได้เข้าใจ วันนี้เราต้องมองโคกหนองนาคือเครื่องจักรทำเงิน เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองโคกหนองนาเป็นเครื่องจักรทำเงิน การที่มันจะสามารถทำเงินได้มันก็ต้องมองไปสู่ของการทำธุรกิจหรือการทำ business เมื่อเรามองโคกหนองนาเป็น business เราก็จะต้องมีขบวนการต่างๆที่เข้ามาอยู่ในกระบวนการที่จะทำให้เกิดการสร้างรายได้ มันก็จะมีทั้งขบวนการผลิต ขบวนการขาย marketing นะครับ หรือจะเป็นขบวนการ service หรือการให้บริการ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าขบวนการที่จะได้มาซึ่งเงินเนี่ย มันจะต้องมีหลายภาคส่วนมาเป็นองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องกลับมามองตัวเราว่าเราในฐานะของคนที่เป็นคนดูแลบริหารจัดการโคกหนองนาเนี่ย เราจะทำอย่างไร ที่จะให้ผลผลิตของเรามีคุณภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่พวกเราจะต้องตั้งโจทย์ก็คือสินค้าที่ออกมาจากโคกหนองนาเราต้องมีคุณภาพ เราเห็นใช่ไหมครับว่า หลายๆสินค้าที่มีการซื้อขายอยู่ในท้องตลาดวันนี้ ทำไมสินค้าเก่าๆสินค้าที่เราเคยใช้มันถึงหายไป ทำไมมีสินค้าใหม่ๆเข้ามาในตลาด การที่มันหายไปอาจจะด้วยคุณภาพสินค้านั้นไม่ได้ หรือตกเทรนด์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไปถึงพวกเราที่ทำโคกหนองนาก็คือ อย่ามองข้ามเรื่องของคุณภาพ ของสินค้า ต่อให้เราจะปลูกจะเลี้ยงอะไรขึ้นมาในโคกหนองนา เราต้องมองว่าสิ่งที่เราทำขึ้นมาวันนี้ เราต้องนำเสนอสินค้านี้ให้กับผู้บริโภค เพราะฉะนั้นผู้บริโภคที่ได้บริโภคสินค้าจากโคกหนองนาของเรา จะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ คุณภาพมีอะไรบ้างล่ะครับ ยกตัวอย่างเช่น เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดจากสารเคมี เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดจากการใช้ยากระตุ้นต่างๆเช่นยาเร่งเนื้อแดงยาทำให้สัตว์โตเร็วอะไรต่างๆนะครับ อะไรที่มันมีผลต่อการที่จะสร้างผลต่อสุขภาพของลูกค้าหรือผู้บริโภค นั่นคือสิ่งที่คนทำโคกหนองนาหรือผลิตสินค้าจะต้องระมัดระวัง เมื่อเราผลิตสินค้าที่มีคุณภาพได้ ขั้นตอนต่อมาก็คือเรื่องของ การขาย วันนี้สินค้าของพวกเราจะสร้างเงินได้มันต้องมีการแลกเปลี่ยนจากตัวผลิตภัณฑ์ ก็เปลี่ยนมาเป็นเงิน การขายมันจะขายอย่างไรล่ะเราถึงจะขายได้ โอเคล่ะครับการขายที่ยั่งยืนนั่นคือสิ่งที่ชาวโคกหนองนาต้องการเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรที่จะให้ขบวนการขายนั้นเป็นการขายอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องมาหาวิธีการว่า เมื่อเราผลิตสินค้าแล้ว เราจะตั้งกลุ่มก้อนในการจัดจำหน่ายไหม เราจะมีรูปแบบการจัดจำหน่ายแบบไหน หรือพวกเราจะจัดจำหน่ายเองเรามีช่องทางในการจัดจำหน่ายอย่างไร ผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญ เพราะฉะนั้นแต่ละคนที่ทำโคกหนองนาก็ต้องคิดว่า เราชอบแบบไหน อะไรที่ทำให้งานขายของเราเรารู้สึกว่า เราได้เงินนะ เราได้ความสบายใจ เราได้ความต่อเนื่องความยั่งยืน ผมไม่อยากให้พวกเรามองแค่ว่าเราได้เงินนะ แต่ได้เงินแล้วกว่าจะขายได้อีกรอบยุ่งยากมาก สร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าให้เราเนี่ย ผมว่าไม่ดี เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ต้องมองรูปแบบของการทำการตลาดของตัวเอง หลังจากที่เราขายสินค้าไป มันก็ยังมีเรื่องของการให้บริการ เรื่องของ service นะครับ บางทีลูกค้าอาจจะซื้อไปแล้วมีสินค้าเน่าเสียมีสินค้ามีปัญหา เราจะมีการเคลมสินค้าไหมจะมีการให้บริการให้คำแนะนำให้คำอธิบายอย่างไร มันไม่ใช่ว่าผลิตเสร็จขายเสร็จจบไม่ใช่ครับ สินค้าทุกวันนี้มันมีเรื่องของการบริการหลังการขาย การบริการก่อนการขายก็มีครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างในการที่เราจะ ประสบความสำเร็จกับการทำโคกหนองนา เราต้องมีพฤติกรรมการบริการที่ดี เราต้องมี service mind การที่เราจะบริการที่ดีให้กับคนอื่นได้ วันนี้ตัวเราเองก็ต้องพัฒนาตัวเรา อยากจะถามพวกเรานะครับว่า ทำไมบางคนเนี่ยขายดีมากเลย แต่บางคนขายไม่ได้เลย ธุรกิจทุกวันนี้มันเป็นเรื่องของการ show business หรือหมายถึงว่าพวกเราต้องโชว์ภาพลักษณ์ของเรา คุณจะทำให้คนอื่นเขายอมรับคุณ ต้องถามกลับไปว่าภาพลักษณ์ของเราวันนี้มีความน่าเชื่อถือแค่ไหน หลายๆคนนะครับ ทำธุรกิจขึ้นมามีเงินลงทุน แต่ธุรกิจไปไม่รอด เพราะอะไรครับ เพราะภาพลักษณ์ไม่ดี เหมือนกันครับ ถ้าวกกลับมาที่โคกหนองนา วันนี้คนที่จะเป็นเจ้าของโคกหนองนา คุณต้องมีภาพลักษณ์ที่ดี ต้องมีน้ำใจต่อผู้คน ต้องมีความเป็นผู้นำต้องมีคน ต้องรู้จักที่จะวางตน ทำอย่างไรล่ะครับ ที่จะทำให้คนที่เขามาปฏิสัมพันธ์ พวกเราจะทำอย่างไรดี ที่จะทำให้คนที่มาติดต่อค้าขายกับเรา เขารู้สึกประทับใจในตัวเรา จะทำอย่างไรที่จะให้ลูกค้าอยากที่จะซื้อสินค้าจากร้านเรา ทั้งหมดทั้งมวลมันก็อยู่ที่ตัวเรา เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ของตัวเราก็มีความสำคัญที่จะทำให้โคกหนองนามันไปได้ไหม เพราะฉะนั้น ผมหวังว่านะครับ คลิปนี้มันคงจะช่วยให้พี่น้องเกษตรกร พี่น้องชาวโคกหนองนา ได้เอามาปรับใช้กับตัวเอง ได้พัฒนาตัวเอง ได้พัฒนาสินค้าที่ตัวเองผลิตขึ้น และทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเกิดขบวนการขายที่มีคุณภาพมากขึ้น ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีที่มีประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับ และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ